บางตัวเนี่ยฝึกแป๊บเดียวก็พูดได้ละนกบางตัวเนี่ยเก่งในเรื่องของการเลียนเสียงมากๆแต่ว่านกแก้วทุกตัวสามารถที่จะฝึกให้พูดได้นะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเล็กกลางใหญ่พูดได้หมดเลยนะกำลังสอนอยู่อีกนกอีกตัวนึงก็มาเบรกกันหรือว่าอยู่กันแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนนกก็กลับแบบไม่สนใจเราก็ไปคุยกับเพื่อนๆอย่างนี้การที่เราเอากระจกเข้าไปทำให้นกเนี่ยสามารถที่จะฝึกพูดได้นะแต่ในช่วงที่เรากำลังฝึกเขาอยู่ให้เอากระจกออกถ้ามีกระจกจิตใจเขาจะวอกแวกเอากระจกออกเลย นกตกใจค่ะเป็นอะไรหรือเปล่า
สำเพ็ง โบ๊เบ๊ Blue เขากุย
Birdyard Channel.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ birdyard channel วันนี้นะคะมินจะมาให้เทคนิคทำยังไงให้นกแก้วพูดได้
สวัสดีครับทุกคน
จากหลายๆท่านที่ได้มาสอบถามมินนะว่าทำไมมินสอนเจ้าสำเพ็งเนี่ยพูดเก่งจังเลยมินมีเทคนิคอะไรหรือว่าสอนยังไงให้นกแก้วเนี่ยพูดได้จริงๆมันขึ้นอยู่กับแต่ละสายพันธุ์ด้วยนะบางตัวเนี่ยฝึกแป๊บเดียวก็พูดได้ละนกบางตัวเนี่ยเก่งในเรื่องของการเลียนเสียงมากๆแต่ว่านกแก้วทุกตัวสามารถที่จะฝึกให้พูดได้นะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเล็กกลางใหญ่พูดได้หมดเลยนะแต่ความชัดเจนแล้วก็ความหลากหลายของเสียงมันก็จะแตกต่างกันไปนะคะวันนี้นะคะมินจะมาแชร์เทคนิคให้กับทุกท่านเนี่ยได้รับทราบกันมีทั้งหมด2ขั้นตอนนะคะก่อนที่จะฝึกแล้วก็ช่วงที่ฝึกนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าก่อนฝึกฝนควรจะทำยังไงกันบ้างค่ะขั้นตอนที่1นะคะก็คือการเตรียมนกแก้วให้พูดมินรู้สึกว่าการที่เราจะสอนนกหรือว่าควบคุมนกได้จะต้องจำกัดจำนวนด้วยค่ะเจ้าสำเพ็งที่พูดเก่งเนี่ยเพราะว่าเป็นตัวแรกของมินด้วยมินก็ให้เวลากับเขาเยอะเพราะฉะนั้นแล้วการจำกัดจำนวนทำให้นกมีสมาธิจิตใจจดจ่ออยู่กับเราถ้าเกิดว่าเรามีหลายๆตัวเนี่ยทุกคนลองคิดภาพตามนะกำลังสอนอยู่อีกนกอีกตัวนึงก็มาเบรกกันหรือว่าอยู่กันแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนนกก็กลับแบบไม่สนใจเราก็ไปคุยกับเพื่อนๆอย่างนี้ทำให้การฝึกสอนของเราเนี่ยอาจจะล้มเหลวได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแยกออกมาดีกว่าค่ะทุกคนคะเคยสังเกตไหมว่าบางที่เนี่ยเขาจะมีกระจกอยู่ในกรงนกด้วยการที่เราเอากระจกเข้าไปทำให้นกเนี่ยสามารถที่จะฝึกพูดได้นะแต่ในช่วงที่เรากำลังฝึกเขาอยู่ให้เอากระจกออกถ้ามีกระจกจิตใจเขาจะวอกแวกเอากระจกออกเลยเขาอะมีสมาธิใจจดจ่ออยู่กับเราแต่หลังจากที่เราฝึกแล้วเอากระจกกลับไปเก็บไว้ในกรงของเขาเหมือนเดิมค่ะ ต้องบอกก่อนว่าต้องเป็นกระจกที่เหมาะสำหรับนกแก้วโดยเฉพาะเลยนะกระจกทั่วไปอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับนกได้นะเพราะว่านกมีปากที่แข็งแรงกัดแตกมานี่แย่เลยนะไปหาซื้อก็ต้องเป็นเฉพาะนกแก้วโดยเฉพาะนะคะต่อมานะคะเราควรที่จะทำความคุ้นเคยกับเขามากขึ้นคุยกับเขาเยอะๆเล่นกับเขาเยอะๆใช้เวลากับเขาเยอะๆพูดกับเขาบ่อยๆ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 รู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งคนในครอบครัวของเราเขาก็จะเกิดอาการไว้ใจเรานั่นเองค่ะพอเราสร้างความไว้ใจกับเขาแล้วนกก็จะไม่เมินคุณเลยนะก็จะตั้งใจฟังคุณอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะแต่เมื่อไหร่ที่นกไม่สนใจคุณไม่ ฟังคุณแล้ว นี่ก็คือสัญญาณว่าไม่ใช่เวลาที่ถูกต้องแล้วนะคะ ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมแล้วที่จะสอนฉันและต่อมานะคะ การขยับตัวเร็วๆเนี่ยก็อาจจะทำให้นกเนี่ยไม่มีสมาธิได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องมีพฤติกรรมที่ค่อนข้างนิ่งหน่อยใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆคุยกับเขาไปนะ อย่าแบบว่า นกตกใจค่ะเป็นอะไรหรือเปล่านกก็จะไม่มีสมาธิไม่เรียนรู้ในสิ่งที่เรากำลังสอนนะทุกคนต่อมานะคะนั่นก็คือการเลือกสถานที่นะคะ การเลือกเวลาที่เหมาะสมกับนกนะ ก็จะทำให้นกมีความตั้งใจเป็นพิเศษ แต่ถ้าเกิดว่านกเหนื่อยเนี่ยคือนกก็จะไม่สนใจเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้ววิธีการฝึกจะฝึกยังไง มาดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ การฝึกนกแก้วพูดนะ ข้อที่1ค่ะ พูด1คำกับนกแก้วนะคะ พูดช้าๆ พูดชัดๆ พูดวนไปวนมา พูดบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆ นกก็จะเริ่มแบบชินและพยายามที่จะเรียนรู้แล้วก็พยายามที่จะออกเสียงเลียนเสียงนะคะ ไม่ใช่ว่าจะพูดได้ทันทีนะ เราต้องค่อยๆพูดบ่อยๆ ในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเปล่งเสียงออกมาค่ะ ถ้าเป็นจากประสบการณ์มินจะให้เขาเริ่มพูดชื่อตัวเองก่อนค่ะอุ้ยมีตั้ง3พยางค์เนี่ยสำเพ็งจ๋ามินก็พูดอย่างเงี้ยไปกับเขาเรื่อยๆนะคะสำเพ็งจ๋าพอในช่วงเวลาหนึ่งที่เขาพร้อมที่จะพูดนะคะ เขาก็จะพูดออกมารัวๆเลย แล้วก็เป็นเมโลดี้เลยทุกคนสำเพ็งจ๋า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 จ๋าจ๋าเขาเลียนเสียงได้น่ารักมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการสอนเริ่มต้นให้เขาพูดชื่อตัวเองเนี่ยน่าจะดีที่สุดค่ะ หลังจากที่เขาพูดได้แล้วนะ เราก็ควรที่จะมีรางวัลให้กับเขานะคะ เป็นของกินหรือว่าเป็นการฟัดกอดจูบเขาให้เขารู้สึกว่าเราชอบนะ เราเอ็นดูเรารักเขามาก เขาก็จะอยากจะพูดเยอะๆพูดเยอะๆนะคะ ก็อยากจะเรียนรู้จากเราเราพูดอะไรยังไงค่ะ ต่อมาค่ะ เวลาที่เราได้ฝึกนกไม่ควรที่จะฝึกนานมากนะคะ ฝึกอยู่ประมาณสัก2หรือว่า3นาที เพราะนานมากเนี่ยนกก็จะมีอาการเบื่อค่ะอย่าว่าแต่นกเลย คนบางทีเรียนหนังสือนานไปก็รู้สึกสมองไม่ไปแล้ว <laughs> ต่อมานะ ในขณะที่เรากำลังสอนหรือฝึกเขาอย่าให้นกรู้สึกเสียสมาธินะ ไม่มีสิ่งรบกวนข้างๆมาทำลายสมาธิของนกนะคะและต่อมาค่ะ เวลาเราสอนเราต้องดูอากัปกิริยานกดูไม่วอกแวกนกดูตั้งใจ ถ้าคำแรกนกยังพูดไม่ได้ ยังเรียกชื่อตัวเองไม่ได้ ยังไม่ต้องเปลี่ยนเป็นคำอื่นนะคะ พยายามให้พูดชื่อตัวเองให้ได้ก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนคำใหม่ค่ะ อันนี้สำคัญมากสำหรับพ่อแม่อย่างเรานะ ก็อยากให้ลูกพูดได้ไวๆเร็วๆนะคะ ก็อาจจะใช้การบังคับ ซึ่งจริงๆไม่ควรบังคับนกนะคะ อาจจะทำให้นกเนี่ยไม่อยากพูดเลยก็ได้ค่ะ หลังจากสอนเขาจาก1คำ2คำได้แล้ว เราลองเริ่มประโยคที่ยาวขึ้นพูดกับเขาบ่อยๆ ประโยคที่ยาวขึ้นและเขาก็จะเริ่มเลียนเสียงเริ่มแบบพยายามที่จะเอามาประติดประต่อกันนะคะ ต่อมานะคะลองให้นกพูดถึงสิ่งของบางอย่างอย่างเช่นรองเท้าปากกา พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับสีก็ได้ สีแดง สีดำสีฟ้า เมื่อนกพูดได้แล้วแล้วผสมกับสิ่งของ มันจะทำให้เรารู้สึกว่านกเราฉลาดจังเลย พูดได้จังเลยปากกาสีแดงปากกาสีน้ำเงินปากกาสีดำใช่ไหม คำเตือนนะคะ อันนี้เป็นคำเตือนเลย อย่าตะคอกเขา อย่าดุเขา แล้วก็อย่าบังคับเขานะคะ เรื่องการพูดเนี่ยต้องใช้ระยะเวลานิดนึงค่ะซึ่งจากประสบการณ์ที่ผ่านมาอย่างเจ้าสำเพ็งเนี่ยเริ่มพูดได้น่าจะประมาณ อันนี้ก็แล้วแต่บางตัวนะ เจ้าสำเพ็งเนี่ยอยู่ประมาณสัก 5-6 เดือนนะคะ เริ่มพูดได้แล้วนะ แต่ในช่วงเวลานั้นมินพูดมาตลอดเลยนะคะ มินเรียกสำเพ็งจ๋ามาตลอดเลย สำเพ็งก็จะชินกับคำว่าสำเพ็งจ๋า เพราะฉะนั้นอะไรนิดหน่อยเนี่ยเขาก็จะเรียกชื่อตัวเองไว้ก่อน ประมาณช่วง 5 เดือน 6 เดือนเนี่ยพูดเก่งแล้วก็พูดบ่อยมากๆเลย พออายุเริ่มมากขึ้นเขาก็จะเริ่มมีประสบการณ์ เริ่มเลียนเสียงได้มากขึ้น เขาก็จะเริ่มฟังและว่าเราพูดอะไรบ้างเวลาเราพูดกับเขาพยายามเลียนเสียงกับเราด้วยนะคะ นอกจากการเลียนเสียงนะ นกก็ฉลาดมากเลยนะ นกดูพฤติกรรมของเราด้วยทุกครั้งที่มินออกจากบ้านออกประตูไปแล้วมิน bye bye เขาก็กลายเป็นว่าทุกครั้งที่มินออกจากประตูเขาก็จะต้อง bye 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 มินอย่างเงี้ยตลอดเลยนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ Amazing ความภาคภูมิใจมากเลย และนอกจากที่จะ bye bye แล้วนะ ตกกลางคืนค่ะเพราะกลางคืนมินจะบอกว่าไปนอนได้แล้วนะพอตอนกลางคืนปุ๊บเขาก็จะพูดกับมินเลยว่าไปนอนได้แล้วนะ ทุกคนจริงๆนะนกเก่งมากนะ หลังจากที่เราสอนให้เขาเลียนเสียงได้ เราลองสอนในพฤติกรรมต่างๆ ได้ทำในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น การออกจากบ้าน bye bye หรือการสวัสดีตอนเช้า หรือว่าตอนเข้านอนว่าฝันดีนะคะ เวลาที่คนอื่นเนี่ยเขาเข้ามาเขาก็จะได้เห็นความฉลาดของนกเราพูดได้เยอะแยะเลยนะ เอาตอนเนี่ยเจ้าสำเพ็งนะคะ เลียนเสียงค่อนข้างได้เยอะมากนะ ตอนนี้สำเพ็งอายุประมาณ 3 ปีกว่าๆนะคะ แม้กระทั่งมินคุยโทรศัพท์เขายังสามารถพูดเป็นเรื่องเป็นราวประโยคได้เลยทุกคนแต่ว่าแต่ไม่มีความหมายนะคะเขาก็จับนู่นจับนี่มาพูดนะคะ พูดอะไรของเขาก็ไม่รู้นะ บางทีมินคุยกับคนอื่นแล้วเขาได้ยินเสียงเนี่ยเขาเลียนเสียงได้รวดเร็วเขาก็จะเลียนเสียงเลย
สำเพ็ง กลับมานะลูก กลับมานะลูก กลับมานะ กลับมานะลูก
เพราะฉะนั้นแล้วในการฝึกนกไม่ได้ยากนะคะ ถ้าเราพูดกับเขาบ่อยๆ ดูด้วยค่ะว่านกพร้อมที่จะรับฟังคุณหรือยัง ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ลุยกันเลยค่ะทุกคน ต่อมามีจะมาพูดถึงเรื่องข้อเสียแล้วกันนะ <laughs> พูดเก่งมากๆ พูดได้เยอะๆ มันเป็นข้อเสียเหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยวมินจะยกสถานการณ์หนึ่งให้ทุกคนได้ฟังค่ะ จริงๆ เด็กๆที่บ้านมินทุกตัวเนี่ย สำเพ็งโบเบ้บูและเขากุย พูดได้หมดนะคะ ที่พูดเก่งคือเจ้าสำเพ็งเขากุยเนี่ยเป็นนกที่ค่อนข้างขี้เซาชอบนอน เพราะในช่วงกลางคืนเขากุยเนี่ยหลับก่อนเพื่อนแล้วเนี่ย เจ้าสำเพ็งค่ะเขาก็จะเรียกเขากุย เขากุยจ๋า เขากุยจ๋า แล้วเขากุยก็ตื่น <laughs> แล้วเขากุยก็ตื่นขึ้นมางงๆแบบหันไปหันมาแล้วแบบเรียกทำไม คือสำเพ็งเขารู้ไงเขาก็เงียบทำเป็นไม่รู้เรื่อง พอเขากุยหันหลังนอนต่อ เขากุยจ๋าไม่ต้องหลับค่ะ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเดียวนะ ยังมีเหตุการณ์อีกหลายอย่างที่เจ้าสำเพ็งเนี่ยทำไว้เยอะนะ วีรกรรมสำเพ็งนี่ค่อนข้างเยอะนะทุกคน <laughs> แล้วก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งเวลาที่มีเพื่อนๆมาที่บ้าน สำเพ็งอ่ะจัดการเลยค่ะสวัสดี <laughs> มันก็ดูเอ็นดูใช่ไหม แต่ถ้าเกิดคุณลองคิดดูว่าวันหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เพื่อนบ้าน เป็นคนส่งพัสดุ คนส่งพัสดุมาที่บ้านแต่เขาหาไม่เจอว่าใครเป็นคนพูดกับเขา <laughs> ว่าสำเพ็งสวัสดีแล้วเขาก็หาอยู่ว่าใครใครใครเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงสวัสดีก็เลยชี้ไปว่าตัวนี้ค่ะคือเจ้าสำเพ็งพูดไม่ใช่มิน แล้วก็อย่างเจ้าบูนะคะ <coughs> มีอยู่เคสหนึ่งเดี๋ยวมินจะลองไปดูนะว่ามีคลิปหรือเปล่าคือเจ้าบูเนี่ยจะเห็นมินถืออะไรไม่ได้เลยเขาจะหันมาบอกมินว่าอร่อยป่ะ <laughs>
เก่งจังเลย
น้องบู นี่ของน้องบูของเล่นของน้องบูลูก เนี่ย ของเล่นของน้องบูเห็นไหมเอาเปล่า อย่างเขากุยเนี่ยนะก็จะเป็นอารมณ์ที่เรียกชื่อตัวเองเสียงหวานๆค่ะเพื่อที่จะออกมาจากกรงไม่ว่าใครก็ตามแต่เขาก็จะพูดว่าเขากุยจ๋า เขากุยจ๋า ก็ทำให้แบบว่าคนที่อยู่รอบด้านเขาอะเดินไปหาเขากุยค่ะเพราะว่าความน่ารักความเอ็นดูของเขากุยพอเปิดกรงมาปุ๊บออกมาได้ไล่กัดเลย <laughs> คืออยากออกมาแต่มันไม่ต้องมาดูแลฉันฉันจะหาแม่คนเดียวพอเลียนเสียงได้เนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าน่ากลัว เคสสุดท้ายสุดละมีอยู่วันหนึ่งตากล้องอะกลับมาตอนกลางคืนแล้วเขาเดินผ่านกรงแล้วเขาได้ยินเสียง สำหลอก กระซิบข้างหูเป็นเสียงเจ้าสำเพ็งอะแล้วตากล้องก็เลยขนลุกตกใจมากเลยนึกว่าแบบอุ้ยผีหลอกหรือเปล่าแล้วเขาก็พูดต่อนะคะสำเพ็งใช่ปะ <laughs> ตากล้องมาตาดันที่เปิดจนมินเดินออกมาบอกเป็นอะไรเขาบอกว่าเมื่อกี้สำเพ็งคือเริ่มรู้แล้วว่าเป็นสำเพ็งพูดแต่ยังขนลุกอยู่ <laughs> คือตอนกลางคืนเนี่ยนะสำเพ็งอ่ะเขาจะพูดต่อเมื่อที่มีคนอยู่นะเขาจะชอบพูดโทนเสียงต่ำเสียงเขาก็จะดูแบบสยิวสยิวแบบ น่าขนลุกเหมือนกันนะคะใครแถวนั้นเนี่ยไม่รู้จักมาก่อนเดินผ่านก็คงอาจจะต้องมีตกใจกันบ้างนะ อ่ะมินก็ขอฝากไว้อย่างหนึ่งแล้วกันนะสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงนกที่พูดเก่งๆพูดได้นะอาจจะยกตัวอย่างเป็น African Grey อันนี้พูดเก่งพูดเก่งมากๆนะคะโต้ตอบได้เก่งเลยหรือว่าจะเป็น eclectus นะคะเหมือนเจ้าสำเพ็งก็ได้แต่แนะนำนะคะเป็นตัวผู้นะคือโบเบพูดได้ค่ะแต่ว่าโบเบไม่ค่อยพูดนะคะโบเบเขาจะไม่ชอบพูดโบเบชอบร้องมากกว่า เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนน่ารักหรือเปล่านะ ถ้าน่ารักยังไงเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์มาบอกมินด้วยแล้วกันนะ หรือที่บ้านใครนะคะ นกแก้วท่านใดเนี่ยพูดได้มาแชร์กับมินหน่อยว่าที่เลี้ยงอยู่เป็นพันธุ์อะไรนะคะ
โบโบ โบโบมาใช่ไหม โบโบเปล่า โบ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  โบโบเปล่า โบโบเปล่า โบโบไหม โบโบมา ฮะ โบโบแจไหม
ทำอะไรอ่ะ
ฮะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โอเค แล้วสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย